แนะนำเทคนิคแนวทางการเล่นหยานแบบละเอียดทุกเทคนิคทุกกลเม็ดฉบับเม็ดส้ม ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเชื่อว่ามีหลายๆคนที่กำลังชอบหรือกำลังฝึกเล่นฮีโร่ตัวนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าฮีโร่ตัวนี้นั้นข้อดีข้อเสียมันเป็นอย่างไรจุดเด่นจุดด้อยของมันมีอะไรบ้างคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมาจากทั้ง อาร์ ไน ยู และ เอ็ม ดี เจ ลาหมาตายซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่มีความชื่นชอบในฮีโร่หยานแล้วก็ก็คงจะรู้จักสองช่องนี้มาไม่มากก็น้อย โดยหยานเป็นฮีโร่ตำแหน่งของ fighter assassin ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหยานสามารถเล่นได้ทั้งป่าและ offlane ซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้นั้นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าหากนำไปเล่นในตำแหน่งของ jungle ข้อดีก็คือเกิดไวมากๆ ข้อเสียในช่วง late game ค่อนข้างที่จะเล่นลำบาก เพราะในช่วง late game นั้นหากไม่มี flicker ในการช่วยต่อระยะแล้วก็กว่าหยานจะเข้าไปถึงตัว carry หรือตัว key ของเขาได้นั้นก็ค่อนข้างเจ็บมากเลยทีเดียว แต่ถ้าหากนำไปเล่นในตำแหน่งของ Dark Slayer lane หรือ offlane ข้อดีก็คือมี flicker ในการช่วยต่อระยะในช่วง late game จะทำได้ดีกว่าหยาน jungle ข้อเสียก็คือมันเกิดช้าเนื่องจากหยานเป็นตัว late game นะครับยิ่งเกิดช้าก็ยิ่งเล่นยากยิ่งหากจากทีมตรงข้ามเล่นไปแล้วก็มา stomp lane มาโกดเล่นหนักๆหยานแทบจะเล่นไม่ได้เลยในตำแหน่งของ offlane ซึ่งหยานป่าและ offlane นั้นต่างมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไป เพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นต้องมาเลือกใช้กันเอานะครับทางด้านของพลังแฝงก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดสามอย่าง Devil Awakening Curse of Death และ Desperate Duel ซึ่งทั้งสามอย่างนี้นั้นก็ต้องเลือกใช้แล้วแต่ตาแล้วแต่สถานการณ์ ซึ่งจะไม่สามารถเลือกใช้พลังแฝงเดิมๆในทุกตานะครับควรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เกม โดยเราจะมาเจาะลึกแต่ละอันกันเลยนะครับว่าเราควรจะเลือกใช้ในสถานการณ์ใด หนึ่ง Devil Awakening ซึ่งข้อดีของ Devil Awakening นั้นก็ช่วยให้หยานนั้นเล่นต้นเกมได้ง่ายขึ้น ช่วยให้หยานต่อ combo เล่นช่วงต้นเกมได้เยอะขึ้นเพราะเนื่องจากหยานอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าตัวมันกว่าจะเก่งได้นั้นก็ต้องรอเวลสิบสองขึ้นไป เพราะ cooldown จะพอดีทำให้หยานนั้นสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ในช่วงต้นเกมนั้น cooldown ยังไม่พอทำให้หยานนั้นอ่อนแอเป็นอย่างมาก พลังแฝง Devil ก็จะไปช่วยทดแทนในตรงนี้เพราะเนื่องจากพลังแฝง Devil นั้นหากกดใช้ ultimate จะช่วยลด cooldown skill หนึ่งและ skill สองทันที จึงทำให้หยานนั้นมี skill ในการเล่นมากขึ้น สามารถจบ damage ต้นเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งพลังแฝง Devil นั้นสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งของ jungle และ offlane หากใช้ในตำแหน่งของ jungle ก็จะทำให้ช่วงต้นเกมนั้นเล่นได้ง่ายขึ้น แต่หากนำมาใช้ในตำแหน่งของ offlane ก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการล้วงประตูให้กับหยานได้มากขึ้น เพราะเนื่องจากใช้พลังแฝงของ Devil combo กับ flicker นั้นบอกเลยว่าล้วงในโคตรที่จะไกลทำให้หยานเนี่ยมี skill ในการเล่นใน fight ได้ค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับ แต่คำแนะนำที่อยากจะบอกถ้าหากทีมตรงข้ามมีตัวถึกมากกว่า สาม ตัว ก็ไม่แนะนำนะครับที่ใช้ใช้พลังแฝง Devil แนะนำให้ไปใช้พลังแฝง Desperate Duel และดาบดูดเลือดจะดีสักกว่า Curse of Death หรือที่หลายคนเรียกว่าพลังแฝงระเบิดพลัง ซึ่งพลังแฝงนี้นั้น ผมก็ขอแนะนำว่าให้เลือกใช้ในตาที่ทีมตรงข้ามนั้นตัวบางเยอะๆเพราะมันจะช่วยทำให้หยานนั้นปิด damage ได้อย่างเร็วมากๆฉะนั้นหากทีมตรงข้ามมีตัวบางๆเยอะๆแล้วก็แนะนำว่าเอาพลังแฝงอย่าง Curse of Death มาเล่นนะครับ Desperate Duel หรือพลังแฝงดาบปากซึ่งผมก็แนะนำถ้าเจอทีมตรงข้ามตัวถึกเยอะๆแล้วก็เราจำเป็นต้องใช้เวลาในการ trade นานแล้วก็แนะนำให้ใช้พลังแฝงนี้นะครับเพราะมันจะช่วยให้หยานนั้น trade ได้นานขึ้น สามารถสู้ fight นานๆได้ดี แต่ถ้าหากใช้พลังแฝงนี้นั้น item ที่ควรจะมีก็คือมูลาและดาบคีจำเป็นต้องมีนะครับ อันนี้คำแนะนำจากอานายู ส่วน rune ก็ต้องไปเลือกใช้กันเอานะครับไม่ว่าจะเป็นเจาะร้อยห้อยคิประกอบไปด้วยออสลอตแปดเม็ด rate สองเม็ดหรือจะเป็น rune คิซึ่งประกอบไปด้วย rate สิบเม็ดเลยนะครับซึ่งข้อดีของ rune เจาะร้อยให้คินั้นเวลา skill มันก็จะแรงมากๆส่วนถ้า rune คิสิบหกนั้นหากติดคิก็จะแรงกว่า ซึ่งก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าหากเลิกใช้ rune คิดาบคิก็ถือเป็นไอเทมที่จำเป็นมากๆซึ่งทุกคนก็ต้องตัดสินใจและเลือกใช้กันเองนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน จุดเด่นจุดด้อยของหยานคืออะไร และเราควรจะหยิบมาในสถานการณ์ไหนหยานแพ้ตัวอะไรบ้าง และถ้าหากเราหยิบหยานมาและเจอตัวแก้ทาง เราจะมีวิธีการแก้เกมอย่างไร มีวิธีการยืนเลนชนอย่างไร ติดตามได้ใน อี พี ที่สองนะครับซึ่งถ้าคลิปนี้มีกระแสดีแล้วก็ผมจะนำ อี พี ที่สองออกมาให้อย่างเร็วที่สุดนะครับซึ่งก่อนจากกันไปวันนี้นั้น ผมก็ขอสอบถามเพื่อนๆนะครับว่าระหว่างหยาน jungle กับหยาน offlane เพื่อนๆคิดว่าตำแหน่งไหนเก่งกว่ากัน และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ